สวัสดีครับ นี้ผมจะสอน เปลี่ยนไฟตัดหมอก อันนี้ของ วีโก้ ตั้งแต่ วีโก้ ตัวแรกเลยครับ ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนไฟตัดหมอกหลอดไฟตัดหมอก อันนี้ผมมันหลอดขาดเป็นหลอดนึงนะครับ นี่ผมถอดออกมาแล้วเนี่ย ไม่ยากครับนี่แค่คลายน็อตช่วงข้างล่างนี้ ไม่กี่ตัวหรอกครับ อันนี้ผมถอดหลอดแล้วครับเนี่ยเพื่อความรวดเร็ว ผม นี่ผมบิดออกมานี่ไฟตัดหมอก ไอ ดูครับนี่มันมีตัวเลขบอก ไอ้9006เนี่ย มันคือขั้วหลอดไฟ9006วิธีการถอดก็ไม่ยากนี่เอาปากแบนแงะออกลองซ็อกเกอร์ ของเก่ามันเป็นของฮาโลเจนเป็นหลอดสปอตไลท์ครับผมสั่งหลอดใหม่มาเป็นหลอด LED ครับ วิธีการสั่งก็ดูขั้วหลอดด้วยครับเนี่ยมันของรุ่น9006 12 โวลต์คุณจะใส่กี่วัตต์ก็ว่าไปอันนี้ผมสั่ง หลอดสีขาวมาใส่ เวลาคุณใส่คุณก็ ปิดสวิตช์ไฟก่อน ปิดปุ๊บ นี่ผมจะ เอาวางครับอะไรเงี้ย แล้วก็เสียบเข้าไป เรียบร้อยครับเนี่ยคราวนี้ผมจะเปิดเทส ปิด สว่าง เทส ง่ายๆครับเปลี่ยนเองสั่งหลอดมาหลอดไม่กี่บาทแล้วครับ ที่การใส่คุณก็ปิดไฟแล้วก็แหย่เข้าไปเนี่ยคุณเห็นเขี้ยวไหมเนี่ย นี่เป็นสามแฉกคุณเสียบเข้าไป ในรูปุ๊บแล้วคุณก็บิดปึ๊กก็ล็อกอยู่แล้วครับ ง่ายๆครับไม่ต้องไปจ้างร้านให้แพงแล้วซื้อหลอดมาเอง ร้านก็เปลี่ยนแป๊บเดียวขันน็อตไม่กี่ตัว เปลี่ยนแล้วสวยงามครับขอบคุณครับ